ก็ยังอยู่ที่เรื่องของการออกเสียงประชามตินะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในขณะนี้ก็คือการเชิญชวนแล้วก็รณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงให้มากที่สุดค่ะ ซึ่งจะพาไปดูภารกิจของสำนักงานเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งได้ร่วมกับชุมชนภาคีเครือข่ายในพื้นที่เขตบางกอกน้อย เดินรณรงค์เชิญชวนประชาชนค่ะให้ออกมาออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ นายจักรพันธ์ผิวงามรองปลัดกรุงเทพมหานคร ปล่อยขบวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนในพื้นที่เขตบางกอกน้อย ไปลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีข้าราชการหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สถานศึกษาและตำรวจเข้าร่วมเดินรณรงค์ถือป้ายโปสเตอร์ พร้อมแจกสื่อประชาสัมพันธ์แผ่นพับ โดยแบ่งการเดินออกเป็นสองสาย คือตั้งแต่บริษัทสยามแมคโคร สาขาจรัญสนิทวงศ์เดินรณรงค์ไปจนถึงถนนจรัญสนิทวงศ์ สามสิบเจ็ด พื้นที่ชุมชนเขตบางกอกน้อย และสำหรับสายที่สองก็ตั้งแต่บริษัทสยามแมคโคร สาขาจรัญสนิทวงศ์เดินรณรงค์ไปยังแยกบางขุนนนท์ถนนจรัญสนิทวงศ์ สามสิบสอง ทั้งนี้นายจักรพันธ์กล่าวว่ากรุงเทพมหานครได้จัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การออกเสียงประชามติอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการจัดกิจกรรมในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่เนื้อหาสาระของร่างรัฐธรรมนูญ ให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ รวมถึงประเด็นคำถามเพิ่มเติมตามระบอบประชาธิปไตย และเชิญชวนให้ประชาชนไปออกสิทธิ์ใช้เสียงออกลงประชามติให้มากที่สุดค่ะ